พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลาง ชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึงเรื่องภัยพิบัติวันฟ้าดับกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์อีกครั้งหลังจากมีผู้นำบทความเรื่องวันฟ้าดับโพสต์ในเว็บไซต์ดังทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา และมีการส่งต่อกันจำนวนมากโดยบันทึกดังกล่าวมีชื่อว่าบันทึกของพระคุณลุงคนเชียงใหม่ถึงหลานๆเรื่องภัยพิบัติซึ่งได้บอกถึงภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันฟ้าดับและภาพคนล้มตายมากมายซึ่งบทความดังกล่าวได้เขียนไว้ดังนี้โดยจะขอแบ่งบันทึกออกเป็นสี่ตอนนะครับ หนึ่ง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันฟ้าดับ สอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามหลังวันฟ้าดับสามวัน สาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังวันฟ้าดับ สี่ คนไทยจะเผชิญกับสิ่งใดบ้างโดยคลิปนี้จะขอพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันฟ้าดับมีเนื้อความดังนี้ วิกรมหลานลุงหลังจากลุงได้แจ่มชัดในญาณทัศนะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจของลุงเองเศร้าหมองจนไม่อาจข่มจิตให้เป็นอุเบกขาว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเองการเข้าไปก้าวล่วงกรรมของผู้อื่นนั้นผู้ที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงนั้น จะต้องเป็นผู้แบกรับกรรมนั้นๆไว้ หลังจากบันทึกนี้ลุงตัดสินใจที่จะออกบวชเรื่องราวที่มีการเตรียมการกันนั้นฝากให้ลูกหลานดูแล ประสานกับคุณลุงประสิทธิ์และกลุ่มบ้านพุทธบุตรเพื่อช่วยเหลือกันตามกำลังบุญต่อไป เรื่องราวที่ลุงบันทึกทิ้งไว้ให้หลานนี้ ทั้งหมดเพื่อไม่ให้หลานและคณะเกิดความประมาทในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในด้านการเตรียมการภายนอกและการเตรียมการภายใน เน้นย้ำเรื่องการฝึกตายก่อนตายเพื่อให้จิตคุ้นเคยกับอาสัญญกรรมในทางสว่างให้กับน้องๆและหลานๆทุกคนด้วยเพราะกุญแจดอกแรกที่จะเปิดเข้าไปในโลกแห่งวิญญาณนั้นกรรมที่แรงสุดคืออาสัญญกรรมเพราะถ้าจิตผูกยึดกับสิ่งใด ในขณะที่ขาดห้วงลมหายใจสุดท้ายนั้นถ้าหากมีเพียงแค่เสี้ยวอึดใจ อาจจะถลำลงสู่อบายภูมิถ้าจิตเป็นอกุศล มันทำทานในสิ่งที่ยากๆเพื่อไม่ให้ตนยึดติดกับคนสัตว์สิ่งของใดๆอันจะเป็นแรงเหนี่ยวหลังเราไปสู่การเกิดที่ไม่เป็นกุศล มันเจริญมรณสติเรื่องราวที่ลุงได้บันทึกไว้ให้หลานนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในญาณทัศนะของลุงเพื่อให้หลานจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ วันเวลาอาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้างตามเหตุและปัจจัย แต่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่จะเตือนในวันเกิดภัยพิบัตินั้นไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนั้นลุงขอเรียกว่าวันฟ้าดับก็แล้วกันเพราะในยามนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นทุกด้านมืดสนิทแม้แต่ในยามที่เราหลับตายังมีความสว่างมากกว่าเสียอีกลุงบันทึกหลังจากอธิษฐานไปยังวันก่อนหน้าที่จะเกิดภัยพิบัติแก่บ้านเราสามวันเจ็ดวันก่อนหน้านั้นลุงเห็นคนที่มีจิตเป็นอกุศลกรรมได้มีการฉลองจุดพลุร้องเพลงปีใหม่ และนับย้อนหลังวันสิ้นปีลุงจึงคาดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นหลังวันฉลองปีใหม่ ลุงเห็นดาวเหนือเปลี่ยนไป ในลักษณะที่อธิบายไม่ถูกแต่มีความแตกต่างและเห็นได้ชัดเจนทั้งขนาดและความสว่างจุดนี้น่าจะเป็นสัญญาณเตือน ให้มีการเตรียมการกันนานหลายวันในวันฟ้าดับก่อนหน้านั้นจะมีฝนตกต่อเนื่องกันหลายวันแล้วในวันนั้นไหลฝนฟ้าหม่นหมองยิ่งนักใบไม้เงียบจนไม่พลิกใบ ฝูงสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าจะควรควางแอบหมอบลุงเห็นฟ้าสว่างโล่อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้ลุงนึกถึงเรื่องราวที่คนเล่าถึงแสงสว่างจากระเบิดปรมาณูในยามที่เกิดแสงสว่างลุงเตือนหลานและทุกคนอย่าพยายามที่จะมองหาต้นทางของแสงเพราะหลังจากนั้นลุงเห็นภาพคนที่ตามืดบอดเนื่องจากแสงจักรวาลที่ฟาดลงมาแทงทำลายตาของเขาแต่หลังจากเกิดแสงนี้แล้ว หลานยังมีเวลาเตรียมตัว ในช่วงนี้เองสัตว์ต่างๆจะตื่นกลัววิ่งหนีแบบไม่มีทิศทางบ้านเราถ้ามีสัตว์ใด ขอให้หลานอย่าได้กักขังเขาเพราะจะเป็นอันตรายแม้แต่สัตว์ที่เชื่องที่สุดแต่ก็มีบางตัวที่จะรอดนั้นจะหมอบตัวสั่นใกล้ๆกับมนุษย์ในยามนี้ขอให้หลานได้เข้าไปยังสถานที่ที่มีการเตรียมการ และปิดให้มิดชิดอาหารน้ำยา และชุดยังชีพให้ทุกคนแยกติดตัวไว้ อย่าเอารวมกันเพื่อจะแบ่งกัน เพราะอาจจะลำบากมากในการติดต่อกันแม้จะอยู่ใกล้ๆกันส่วนการย้ายเข้าที่ปลอดภัยและที่มีการเตรียมการอพยพขอให้หลานๆได้เตรียมตัวกันให้เต็มที่หลังจากที่เห็นดาวเหนือเปลี่ยนไป หลังจากที่มีแสงจักรวาลเข้ามาแล้วอีกไม่นานนักลุงเห็นภาพคนกำลังทานข้าวกันอยู่จะเกิดเหตุการณ์โลกเราเหมือนกำลังชนกับอะไรสักอย่างคนที่อยู่บนพื้นดินเหมือนคนที่อยู่บนรถขนาดใหญ่ที่มีการชนภาพคนล้มถลายไปกับพื้นตึกพังทลายราบลงทันทียังไม่ทันได้ตั้งตัวจะมีเสียงดังเหมือนวัวยักษ์คลางอื้อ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 ขอให้หลานและทุกคนที่อยู่นอกพื้นที่ให้เข้าไปยังที่มีหลังคาแข็งแรงและปิดหูด้วยอุปกรณ์ป้องกันเสียงที่ลุงได้ให้เตรียมไว้แล้วเพราะพอเสียงวัวยักษ์ร้องเงียบลงไม่กี่อึดใจ ลุงเห็นภาพคนวิ่งออกมาจากตึกเพราะกลัวแผ่นดินไหวที่จะตามมาหลังจากนั้นจะมีเสียงดังที่สุดซึ่งลุงก็บอกไม่ได้ว่าดังแค่ไหน แต่หลังจากนั้นลุงเห็นผู้คนเลือดออกหูนอนกลิ้งเกลือกไปตามพื้นคนที่เอามืออุดหูทันนั้นก็ยังไม่สามารถป้องกันได้เพราะลุงเห็นคนที่พยายามสื่อสารกัน แต่เหมือนกับว่าคนในโลกใบนี้แก้วหูขาดไปหมดสิ้นแล้วเสียงตะโกนโวกเวกแต่ต่างคนต่างไม่รู้เรื่องลุงจึงขอย้ำเตือนหลานตรงนี้เรื่องการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันหูให้ดีที่สุดอาจจะทำให้หนักเป็นเบาได้หลังจากนั้นลุงเห็นภาพที่ทุกคนกำลังตื่นกลัวอีกครั้งจากแผ่นดินไหวรุนแรงและสั่นต่อเนื่องกันผิดจากครั้งแรกที่เหมือนจะชนโครมเดียวแล้วหยุดแต่คราวนี้เป็นเหมือนมีคนจับเอาเราอยู่ในกระด้งแล้วเคาะเคาะมันอย่างแรงอย่างต่อเนื่องเสียงหวีดร้องตื่นกลัวดังไปละงม แต่ในยามนั้นนิมิตลุงอาจจะมีเพียงลุงในจุดนั้นที่ได้ยินเสียงเพราะภาพคนที่วิ่งไปมามีเลือดไหลออกจากหู ช่างเป็นภาพที่น่าเวทนาที่ลูกหลานที่พ่อแม่หอบออกมาจากอาคารบ้านเรือนที่กลัวแผ่นดินไหว มาเจอเสียงดังก็วิ่งกลับไป ในที่คิดว่าปลอดภัยและพอแผ่นดินไหว ก็พากันวิ่งกระเซาะกระเซิงออกมาอีกหลานวิกรมลุงเห็นภาพที่สร้างความน่าเวทนาสงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าชีวิตมนุษย์มีเพียงครั้งเดียวเองยังไม่จบสิ้นแค่นี้ภาพคนวิ่งที่วิ่งหลบแผ่นดินไหวออกมานั่งกอดกันร้องไห้เป็นกลุ่มๆมีควันไฟ ที่เกิดจากไฟไหม้ ลอยคละคลุ้งไปหมดหลายคนที่เสียสติเริ่มร้องไห้ภาพพ่อแม่พยายามค้นหาลูกหลาน ที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังต่างคนต่างฟูมฟายร้องไห้ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ในตอนค่ำลุงเห็นคนมารวมกันมีการก่อกองไฟ อากาศหนาวแต่ลมสงบนิ่งตอนนี้ลุงเห็นขอบฟ้าแดงจ้าจนน่ากลัวแล้วสิ่งที่ลุงเรียกว่าวันฟ้าดับก็เกิดขึ้นลุงเห็นมีแสงสีแดงพุ่งมาจากพระอาทิตย์วาบหนึ่ง จากนั้นแสงทั้งหมดก็จะม้วนเข้าไปในรูปทรงกลม ลุงไม่รู้เรียกว่าอะไร น่าจะเป็นพระจันทร์ดำเพราะเป็นสีดำๆเหมือนจันทรุปราคาที่มาบดบังพระอาทิตย์แต่จะเล็กกว่ามาก แต่ตอนนั้นพระอาทิตย์ก็ยังเห็นอยู่แล้วบรรยากาศที่เหมือนเราดับเทียนในห้องมืดที่สุดก็เกิดขึ้นพึบเดียวแสงทั้งหมดจะหายไป แม้แต่ดวงดาวและพระจันทร์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ความมืดในขณะนั้น ลุงเห็นคนพยายามยกมือของตนเองขึ้นมาดูยังไม่สามารถเห็นได้ความตื่นกลัวก็เกิดกลาหนอีกครั้งคนจะกอดคนที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วร้องไห้ระงมคนที่อยู่ห่างจากคนอื่นแม้แต่วาเดียวก็ไม่สามารถหากันเจอจนกว่าจะคำหากันเจอช่างเป็นภาพที่น่าอเนจอนาถมากคนส่วนใหญ่ที่หูจะแตกดับหรือคนที่อุดหูทันก็จะมีอาการหูอื้ออึงอยู่แต่ก็พอมองเห็นกันแต่ในยามมืดสนิทแล้วเสียงคนพยายามตะโกนหากัน เสียงหวีดร้องโหนหวยด้วยความกลัวแต่คนส่วนใหญ่จะไม่ได้ยินได้แต่สเปะสปะไขว่คว้าหากันอย่างนี้ลุงเองถึงได้ย้ำกับหลานว่าให้แยกเป้จัดเตรียมไว้ให้สำหรับแต่ละคน และเมื่อเข้าไปอยู่ในห้องปลอดภัยที่ได้เตรียมสร้างไว้ ขอให้หลานสร้างตามแปลนที่ลุงเขียนไว้ให้ตู้คอนเทนเนอร์ที่เตรียมทั้งตู้อาหารตู้ปลอดภัยและโรงพยาบาลเคลื่อนที่ด้วยตอนนี้ดึกมากแล้วลุงง่วงแล้วแต่ยังอยากบันทึกให้หลานไว้ให้เสร็จก่อนที่จะเดินทางไปหาพระอาจารย์ภาพที่เกิดมาลุงรู้สึกเศร้าใจกับญาณทัศนะที่ลุงได้เคลื่อนไป ในยามที่เด่นชัดกับเจอภาพภัยพิบัติที่หนักหนาสาหัสกว่าที่ลุงเตรียมการไว้จนเกิดเวทนาในสัตว์โลกและเห็นการคร่ำครวญของคนที่ไม่เคยศึกษาธรรมและไม่ได้เตรียมตัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและไม่ได้เตรียมมรณสติไว้เลยในช่วงที่ลุงบันทึกนี้ คนที่มีกรรมและไม่เคยฝึกสมถกรรมฐานผ่านในขั้นรูปญาณและอรูปญาณสี่นั้น หลานอย่าไปอธิบายเขาเลยเพราะจิตเขาหยาบกว่าที่จะเข้าใจ ในวันฟ้าดับยังมีเรื่องอเนจอนาถซ้ำเติมมนุษย์ที่ไม่ได้เตรียมการอีกหลังจากที่มืดมิดแล้วลุงยังเห็นภาพคนคลานหนีหรือกอดกันร้องไห้เพราะยังมีอาการแผ่นดินไหวเป็นระยะระยะมากบ้างน้อยบ้างภาพเพดานสิ่งของเท่าที่คนแอบซุกอยู่หล่นลงมามีคนเจ็บคนตายร้องครวญครางแต่วิกรมมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือคนที่รอดตายขณะนั้นจะตายมากอีกลุงเห็นภาพน้ำแข็งก้อนเท่าทีวีเท่าบาทหรือบางก้อนขนาดเท่าตู้เย็นเล็กทยอยตกลงมาจากฟ้าส่วนก้อนขนาดกำปั้นตกกระจายไปทั่วคนที่หลบหนีหลังคนที่หักโคมคามลงมาท่ามกลางความมืดนั้นมาอยู่ในที่โล่งต้องมาตายกับฝูงลูกเห็บยักษ์ที่มีความเย็นจัดมากเพราะลุงเห็นภาพคนแข็งตายอยู่กวาดเกลื่อนเต็มไปหมดแต่ภาพที่เกิดหลังจากนี้ที่หลานคงคิดว่ามนุษยชาติจะอยู่อย่างไร เมื่อลุงอธิษฐานไปยังหลังจากนี้แล้วกลับอเนจอนาถยิ่งกว่าลุงจะได้พยายามทบทวนเรียบเรียงสิ่งที่ลุงเห็นมา บันทึกให้หลานๆได้นำไปเตรียมตัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทั้งหมดในสิ่งที่ลุงเห็นมานั้น ไม่เคยแจ่มชัดเท่านี้มาก่อน แต่สิ่งที่ลุงได้อธิษฐาน ว่าถ้าลุงมีบารมีและมีบุญที่เกี่ยวเนื่องกับพระอาจารย์โสนะขอโปรดเมตตาให้ญาณทัศนะของลุงชัดเจนแจ่มใส จนได้เห็นภาพเหล่านั้นขึ้นมาขอพระบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาสรรพสัตว์และหลานๆด้วยเถิด สาธุ